ดึงคนเก่งเข้าประเทศทางลัดที่นานาประเทศเลือกใช้ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ การดึงคนเก่งเข้ามาพัฒนาประเทศนับเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่หลายประเทศต่างก็เลือกใช้ เพราะการมีบุคลากรทักษะสูงเข้ามาในประเทศจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบเศรษฐกิจได้ เพราะฉะนั้นนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งปรับตัวตามแนวทางนี้เพื่อให้ขึ้นรถไฟแห่งความสำเร็จทันเหมือนอย่างนานาประเทศ วันนี้เรามี Success Case จากประเทศที่ประสบความสำเร็จจากการปรับเอาแนวทางนี้ไปใช้อย่างเช่นสิงคโปร์ที่เขาดึงคนเก่งเข้ามาในการทำงานและทำธุรกิจในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการออกมาตรการอย่าง Tech Pass ที่ดึงดูดบุคลากรที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงหรือผู้มีประสบการณ์บริหาร Tech Company จำนวนกว่า 500 คนให้เข้ามาในประเทศ ฮ่องกงมีมาตรการ QMAS เป็นเครื่องมือในการดึงดูดคนที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะสูงเข้ามาทำงานในฮ่องกง ดึงดูดผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเป้าหมายมาทำงานในประเทศ ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้าน AI 5G Cyber Security Fintech Biotech Robot เป็นต้น หรือจะเป็นประเทศมาเลเซียที่มีการจัดตั้งหน่วยงาน Talent Corp ซึ่งจะมีหน้าที่ในการดึงดูดและพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถขั้นสูง โดยได้ออกแบบโปรแกรมต่างๆเพื่อดึงดูดความสนใจ เช่นถือวีซ่านาน 10 ปี หรือนักเรียนทุนรัฐบาลกลับมาใช้ทุนในบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ทั้งนี้หากประเทศไทยตามรอยประเทศที่ประสบความสำเร็จโดยการใช้กลยุทธ์ดึงคนเก่งมาอยู่ในไทย เชื่อว่าจะสามารถเข้ามาร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นได้